สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ก็มาอยู่กันที่ ID หลังนะครับ ก็ มีคนดู ให้ทำคลิปเกี่ยวกับ หา Ruby ฟรีสำหรับสายฟรีนะครับ ก็คือมันก็มีวิธีที่จะหา Ruby นะครับ ก็หนึ่งก็คือสะสมนี่ครับเข้ามาที่สะสม ก็จะได้ Ruby ฟรีในส่วนของตัวนี้นะครับ คือถ้าปั้นแมส ก็จะได้5 Ruby นะครับในวิคือขั้นแรกนะครับ ก็มันมี พวกนี้ก็สามารถทำแบบ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าครบประมาณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวแต่นี้4มากสุด4ตัวนะครับ ก็จะได้5 Ruby นะครับ วิธีที่1นะครับ ก็คือวิธีที่1คือหาจาก สะสมนะครับ วิธีที่2ก็คือ PVP นะครับหลีก PVP นะครับ ก็ยืนหลีก ไหนได้ก็รับ Ruby หลีกนั้น แล้วก็ ตอนที่แบบดังขึ้นมาหลีกมันก็จะได้ Ruby นี่ครับวิธีที่2นะครับ2วิธีนะครับ ก็วิธีการหาในส่วนของ แบบ ตัวละครมาแบบเอาเพื่อจะหาเก็บ Ruby นะครับ ก็คือนี่นะครับ นี่พวกนี้แหละครับมา คะแนน F คะแนนค่า F โอ้โห ฟาโรได้แล้วครับ ได้แล้วครับฟาโร10 ดาวนะครับตัวนี้ ฟาโร ท่าแสงนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มได้2ครั้งนะคนดู พีจีนก็ได้โอ้โหชิชิ สมัยก่อนก็คือตึงมากครับตัวนี้ชิชิ ก็ ไปดูในส่วนของ เราจะ วิธีแบบหากบนะครับมันมีอยู่ ไม่นะครับนี่ผมยอมอันนี้ไม่พอนะครับไม่พอถ้าคนไหนที่พอก็ สามารถหาในสุ่มหาในส่วนมันมีถึง4ดาวถึง6ดาวนะครับ แล้วก็ไปปั้นให้แม็ก และอีกอย่างก็คือแนะนำนะครับก็คือ ปั้นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มันจะคูณ2นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ สามารถเข้ามาแลกได้นะครับ มีตั้งแต่1ดาว แต่ว่า1ดาวหายากแล้วครับ ตั้งแต่2ดาวก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ เดือนหนึ่งก็แลกได้4ครั้งครับ อย่างละ4ครั้งนะครับ ในส่วนของ กบ ไอตัวนี้มันจะได้4ตัวนะกบแดง8ดาวแล้วก็อันนี้กบดำ2ตัวแล้วก็ชมพู1ตัวนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มนะครับ ก็สำหรับทริปหรือว่าการหา ruby ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากฟาร์ม ruby นะครับ ก็คนที่เล่นนานก็ ruby ก็จะหาค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ก็วิธีเดียวก็คือไต่จากเหล็ก PVP แล้วก็การยืนเหล็กให้ได้นะครับ ก็ จะได้ ruby ตาม อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ถ้าเป็นในส่วนของ สายแบบเติมบ้านก็มีแพ็ค แนะนำนะครับ คือแพ็คนี้นะครับ แบบกลืนเติมฟรีบ้างนะครับ ประมาณนี้ก็แนะนำในส่วนของแพ็คนี้แล้วก็ คนที่งบน้อยอีกก็ประมาณแพ็คตัวนี้ 29 บาทนะครับ ก็น่าจะเติมกันได้นะ มันมีอยู่ 2 แพ็คนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่ง ที่มันจะมีเป็นบางครั้งนะครับ ผมแนะนำแพ็คนี้นะครับสำหรับคนงบน้อย ใช้ฟรีครับแต่งบน้อยก็เติมแพ็คนี้ได้ แล้วก็อันนี้มันถือว่า แบบทั่วไปก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับประมาณ 300 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ตีไปนะครับ ก็ เป็นค่าข้าวหรือว่าค่าขนมค่าอะไรก็ได้หลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปการหา ruby นะครับ ก็ ใครมี หา ruby นอกเหนือจากนี้ก็สามารถ บอกหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ